Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องพอดแคสต์จากสำนักข่าว ทูเดย์ มาต้อนรับวันวาเลนไทน์ด้วยตำนานหลากหลายแง่มุม พูดถึงวันวาเลนไทน์ในปัจจุบันหลายคนคงจะนึกถึงวันแห่งความรักที่คู่รักทั่วโลกแสดงความรักต่อกัน แต่ถ้าจะย้อนไปเล่าที่มาที่ไปต้นกำเนิดของวันวันนี้จริงๆแล้ว มีหลายตำนานในอดีตที่ถูกยึดโยงเข้ากับวันแห่งความรักวันนี้ หนึ่งในตำนานที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางก็คือเรื่องราวของนักบุญที่ชื่อว่าวาเลนตินัสหรือวาเลนไทน์ชื่อเดียวกับวันแห่งความรักวันนี้ นักบุญวาเลนไทน์เป็นที่รู้จักในฐานะนักบุญที่ต่อต้านอำนาจจักรพรรดิคลอดิอุสที่สองแห่งจักรวรรดิโรมัน ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่โปรดการทำสงครามมาก ถึงกับสั่งให้ยกเลิกและห้ามไม่ให้จัดงานหมั้นและงานแต่งงานทั้งหมดในกรุงโรม เพื่อไม่ให้ผู้ชายที่จะต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ขัดขืนไม่ยอมเข้าร่วมสงครามเพราะเป็นห่วงครอบครัวหรือคนรักที่พวกเขาต้องดูแล แต่นักบุญวาเลนไทน์ซึ่งไม่เห็นด้วยกับคำสั่งนี้ไม่ทำตาม ยังคงแอบจัดงานแต่งงานให้กับคู่รักหลายคู่จนจักรพรรดิคลอดิอุสที่สองไม่พอใจ สุดท้ายนักบุญวาเลนไทน์ถูกจับมาขังคุกและสั่งให้ประหารชีวิต แต่ในขณะที่ถูกขังอยู่ เขาดันไปตกหลุมรักกับลูกสาวของผู้คุมคนหนึ่งที่ชื่อว่าจูเลียแม้จะรู้ทั้งรู้ว่าความรักเป็นไปไม่ได้ จนถึงเวลาที่จะต้องถูกประหารชีวิต นักบุญวาเลนไทน์ได้เขียนจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลีย โดยลงท้ายจดหมายว่า From your Valentine ซึ่งกลายมาเป็นประโยคบอกรักคลาสสิกในวันวาเลนไทน์มาจนทุกวันนี้ และในเวลาต่อมาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่นักบุญวาเลนไทน์ถูกประหารชีวิต ก็ถูกกำหนดให้เป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความรักของคริสตจักรโรมันคาทอลิก นี่คือเรื่องราวที่เป็นตำนานสุดเศร้าและที่มาของวันวาเลนไทน์เพื่อยกย่องและระลึกถึงความรักอันบริสุทธิ์ของนักบุญวาเลนไทน์ แต่นอกจากตำนานที่กล่าวถึงเมื่อกี้แล้ว ยังมีตำนานอื่นที่เกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์อีกหลายตำนาน Explainer อี พี นี้จะพาไปทำความรู้จักต้นกำเนิดวันวาเลนไทน์ในอีกแง่มุมหนึ่ง แต่ต้องเตือนกันก่อนนะคะว่าก่อนจะฟังกันต่อไปคงต้องทำใจกันสักนิด เพราะเรากำลังจะพูดถึงตำนานวันวาเลนไทน์ในด้านมืดสุดๆ แบบที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงมาก่อน ตำนานที่เราจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้พูดถึงจุดเริ่มต้นของวันวาเลนไทน์ว่ามาจากเทศกาลที่ชื่อว่าลูเปอร์คาเลีย ซึ่งเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองการเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิและความอุดมสมบูรณ์ของชาวโรมันโบราณ ในอดีตเทศกาลลูเปอร์คาเลียจะจัดเป็นประจำทุกปีในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ชาวโรมันโบราณจะใช้ช่วงเวลานี้บูชาเทพเจ้าที่ชื่อว่าลูเปอร์คัสซึ่งคล้องจองกับชื่อของเทศกาล อย่างไรก็ตามปัจจุบันไม่มีใครรู้ว่าเทพเจ้าลูเปอร์คัสมีที่มาที่ไปอย่างไร เพียงแต่เชื่อกันว่าน่าจะมาจากรากศัพท์คำว่าลูปัสที่แปลว่าหมาป่า เพราะเทพเจ้าองค์นี้มีหัวเป็นสุนัข ด้วยความที่เป็นพิธีกรรมโบราณในยุคหลายพันปีก่อน การบูชาเทพเจ้าในยุคนั้นเลยยังคงดำเนินไปภายใต้ความเชื่อเรื่องการบูชายัญตามแบบฉบับยุคโบราณ ซึ่งเทศกาลลูเปอร์คาเลียก็เช่นกัน ในเทศกาลนี้ใช้สัตว์บูชายัญสองชนิดคือสุนัขและแพะ โดยในบางตำรามีการระบุด้วยว่าสุนัขที่นำมาใช้บูชายัญในเทศกาลลูเปอร์คาเลีย ไม่ใช่สุนัขที่โตเต็มวัยแต่เป็นลูกสุนัขตัวเล็กๆน่ารักน่ารักที่ถูกนำมาใช้บูชายัญในพิธีกรรมนี้ โดยในวันแรกของเทศกาลสัตว์ทั้งสองชนิดจะถูกนำไปบูชายัญในถ้ำ จากนั้นผู้ประกอบพิธีจะนำเลือดของสัตว์บูชายัญมาป้ายศีรษะของเด็กหนุ่มสองคนที่มาจากตระกูลชั้นสูง แล้วใช้ขนสัตว์ชุบนมเช็ดไปที่ศีรษะของพวกเขา ก่อนจะถลกหนังแพะที่ถูกนำมาใช้บูชายัญออกมาแล้วฉีกเป็นเส้นเล็กๆทำเป็นแส้มอบให้กับเด็กหนุ่มทั้งสองรวมถึงพวกเด็กหนุ่มที่มาจากตระกูลชั้นสูงอีกหลายคนที่ได้รับโอกาสให้มาร่วมพิธีนี้เมื่อได้รับแส้หนังแพะมาแล้วเด็กหนุ่มทั้งหมดจะต้องเปลือยกายแล้วถือแส้ที่ได้มาวิ่งไปทั่วเมืองเพื่อไล่ฟาดผู้หญิงในเมืองโดยมีความเชื่อว่าการทำแบบนี้จะทำให้ผู้หญิงมีร่างกายสมบูรณ์และพร้อมจะสืบพันธุ์จากนั้นบรรดาผู้หญิงที่อยากร่วมในพิธีจะเขียนชื่อของตัวเองหย่อนลงไปในไหเพื่อให้เด็กหนุ่มเหล่านั้นมาสุ่มจับชื่อของผู้หญิงไปคล้ายๆกับการจับสลากในยุคนี้ใครที่จับได้คนไหนก็จะได้เคียงคู่กันอยู่ด้วยกันไปตลอดเทศกาลหรือบางคู่ก็อาจจะสานต่อกันต่อไปหากว่าถูกใจกันจริงๆโดยชายหญิงที่จับสลากได้กันและกันจะสามารถมีเพศสัมพันธ์กันได้มีบางตำราระบุว่าเรื่องนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักของเทศกาลนี้เพื่อให้ผู้หญิงมีลูกกันเยอะๆจะได้เพิ่มจำนวนประชากรให้อาณาจักรแต่บางตำราก็อธิบายถึงความเชื่อเกี่ยวกับการหาคู่ในเทศกาลลูเปอร์คาเลียไว้ต่างออกไปคือมีความเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้คู่จากเทศกาลนี้คือคู่ชีวิตที่เทพเจ้ามอบให้และจะได้ครองคู่กันไปตลอดชีวิตแต่ถึงแม้จะมีความเชื่อยังไงก็แล้วแต่ถ้าอิงตามตำนานโรมันโบราณที่เล่ามาจนถึงตอนนี้เทศกาลลูเปอร์คาเลียก็คือเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับการหาคู่ของชายและหญิงแม้เรื่องนี้จะเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันมาโดยไม่มีหลักฐานหรือจดหมายเหตุยืนยันอย่างชัดเจนแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็มีบางความเชื่อที่เชื่อว่าเทศกาลลูเปอร์คาเลียก็คือต้นกำเนิดของวันวาเลนไทน์ในยุคปัจจุบันซึ่งเกี่ยวข้องกับความรักและการครองคู่เหมือนเหมือนกันโดยจุดเปลี่ยนจากเทศกาลลูเปอร์คาเลียมาเป็นวาเลนไทน์เกิดขึ้นในยุคของพระสันตะปาปาเกลาซิอุสซึ่งมองว่าเทศกาลลูเปอร์คาเลียเป็นพิธีการนอกรีตนอกศาสนาเลยเปลี่ยนให้มายึดโยงกับตำนานของนักบุญวาเลนไทน์ผู้เสียสละเพื่อความรักอันบริสุทธิ์จนกลายเป็นวันแห่งความรักในปัจจุบัน
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.